สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ถ้าเล่นม้าโยงขวาด้วยสีดำ จะเล่นแบบไหนดี
ครับวันนี้ก็จะมีนะฮะเกม 5 นาทีนะฮะมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เป็นหมากสีดำ ทั้งนะ3เกมวันนี้นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ คู่แรกนะครับจับคู่มาเจอกับคุณ พิตตี้บอยนะครับนะผู้ชายสวยนะคุณบอยแล้วกันคุณบอยนะ ก็ ช่างยันก็เป็นสีดำนะครับตามชื่อเรื่องนะครับว่าเราเล่นเป็นม้าโยงขวาสีดำเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนดีนะครับ โอ้โหแต้มนี้เขาเล่นเป็นม้าโยงขวาแปลงเป็นม้ามังกร เสียท่าเขาแล้วครับเพื่อนๆนะ โอ้โหแต้มนี้นะ เอา โอ้โดนแต่หัววันเลยครับเพื่อนๆนะฟรีเบี้ยฟรีไป นี่แหละครับเล่นเกมไวนะครับหมากเปิดยังไม่ทันเท่าไหร่เลยนะครับกินเข้าไป นะโดยความไวเนี่ย เอ้า ก็ยังพอเล่นได้ครับเบี้ยแค่ตัวครึ่งตัวนะครับไป แต้มนี้ก็แทงเบี้ยนะครับ ตามด้วยโคนก็ตามเม็ดมานะฮะ เรือมากดขุนขนหลบนะโคนขึ้นไปครับนะครับ ก็พยายามนะครับ ขึ้นตามทรงตามหมากที่เราเล่นอยู่นะก็ โครงสร้างแบบไหนนะแพทเทิร์นแบบไหนนะครับแนวทางนะครับ ถ้าเราเล่นบ่อยๆเราก็จะพอจำ นะช่องทางนะเราจะรู้ตำแหน่งรู้แท่นรู้ทางนะครับแต่นี้เขาใช้โคนขึ้นมานะหวังจะมาต่อหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เหลือไป กันไว้ก่อนนะครับ เกมไว้5 นาทีนะครับเพื่อนๆนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับมาผิดพลาดได้นะฮะการกดการเดินนะผิดผิดพลาดพลาดถูกๆก็มีนะเยอะไป แต่นี้เขาปูเป็นก้ามปูมานะ ผมก็เช็คเรตติ้งก็ดูนะครับคุณพิตตี้บอยนะฮะมีเรตติ้งอยู่ที่ 1,432 นะครับนะวันนี้ก็มาเล่นเกมไวกัน แต่นี้นะผมใช้เรือออกมานะครับก็กดเบี้ยตรงด้านหลังมันขาดนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เบี้ยกินเข้าไปนะครับนะก็จะยืนขึ้นไปยากหน่อยอ้าว แต่นี้เขาขายเม็ดแล้วนะครับขายเม็ดก็กินแล้วครับกินเข้าไป โอ้โหเขาน่าจะพลาดนะครับไวเกินไปหรือเปล่านะฮะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับเพื่อนๆนะเกมหมากรุก5นาทีนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเท่ากันแล้วนะครับนะกินเท่ากันตัวเท่ากัน นะครับ นะเพียงแต่ว่าอ๋อ เม็ดกับเบี้ยสู้กันแล้วนะครับ นะ แต่ในตรงนี้ผมก็เอาโคน ไป กินม้าไปก่อนนะครับ ก็ต่อนะฮะต่อม้าเราไม่ได้ขาดก็ โคนกินเบี้ยเข้าไปเลยครับ นะฮะแต้มนี้นะฮะกวบเข้าไป คุณพิตตี้บอยนะฮะ กินม้าแล้วก็ใช้ เม็ดกลับมากินนะครับนะใช้ม้ากลับมากินม้าจะขึ้นไปอีกนะค่อนข้างจะลำบากนะครับ เราจะได้พื้นที่นะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะถ้าใช้ม้ายืนสูงๆไว้นะครับ เม็ดก็อาจจะมาช่วยขุนมาบังนะฮะตาได้ นะแต่ตรงนี้นะฮะ คุณพิตตี้บอยก็พยายามเอาเรือนะมากดนะจับสองเรา แต้มตรงนี้นะม้าเขาก็ทิ้งม้าเลย นะ เราก็ ต้องผูกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะ แต้มตรงนี้ก็จับสองเรานะฮะม้าก็ยังไม่อยากกินนะครับจับสองต้องเอาเรือมาลองไว้ก่อนนะครับเรือมาลองไม่ได้ครับตำแหน่งนี้ไม่ได้ นะเอาเรือมาลองไว้ก่อนนะครับนะ มาผูกกันไว้ก่อนนะแล้วโคนเราก็ยืนได้สวยงามด้วยนะครับ ถ้าเขาใช้ม้ากินเราก็ใช้ม้ากินลุกเข้าไปนะโอ้โหตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่สวยงาม แต้มนี้ เขาเดินโคนขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ โอ้โหผมเห็นจังหวะแล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าแผนเราหรือเปล่านะครับเอาโคนกินม้าเข้าไป เขาใช้อะไรกินถ้าเขาใช้ขุนกินก็ เรือตีลุกเข้าไปแล้วก็เรือกินเรือโอ้โหวุ่นวายนี่ครับเอากินลุกเข้าไป เอามาตามแผนจริงๆครับมาตามนัดแล้วครับแบบนี้นะฮะ ม้าตีลุกเข้าไป นะม้าตีลุกแต้มนี้นะครับโคนไม่ขาด นะครับ โอ้เขาขึ้นมาเลยครับขึ้นมาก็เอาเรือกินเรือเข้าไปโกกเข้าไปนะ กินเรือเข้าไปก่อน ตัดปัญหาตรงนี้ไปก่อนนะครับ เขาต้องเอาเรือกินเรือนะฮะมากินโคนไม่ได้นะครับก็เสียนะเรือเขาจะหมดเลย โอ้โหเอาแล้วครับแต้มนี้นะก็กินโคนฟรีไปอีกหนึ่งตัว โอ้ แต้มนี้นะฮะ ยังไงดีนะครับคุณพิตตี้บอยนะฮะ เรา เอาเรือมากดขุนนะครับหลบที่ครับหลบไม่ให้โดนลุกดีกว่าครับหลบไปก่อนนะครับ เขาเอาเรือ มากินเบี้ยไม่ให้กินครับหวงครับหวงยังไม่ให้กินครับกินไม่ได้นะครับ แต้มนี้เขาก็เสริมเบี้ยขึ้นมานะครับนะ ผมก็ดูแล้วเขา ยังไปไหนไม่ได้นะครับนะ อ้าว เขาเสริมคนมาแบบนี้นะครับก็ลุกเข้าไปครับจนสวยงาม มาต่อกันเกมที่2นะครับนะจับคู่มาเจอกับคุณ โยนเกม1นะครับ ก็นะตามแพทเทิร์นนะตามชื่อเรื่องนะครับนะวันนี้เล่นสีดำนะครับจะเล่นแบบไหนดีนะครับ ก็ช่างยันวันนี้เป็นสีดำทั้ง3เกมนะครับเพื่อนๆนะก็นี่เกมเป็นเกมที่2นะครับ เจอกับม้ายงขวาอีกแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็เปิดรูปทรงนะฮะ11ตาเดินนะครับ ขึ้นรูปทรงกันให้เพียบพร้อมก่อนนะครับในการก่อนจะโจมตีเขาเล่นเป็นขุนวังในนะครับเกมนี้ผมก็ ปรับเป็นขุนวังนอกบ้างนะครับนะ หลากหลาย มาด้วยโคนก้าวร้าวนะครับนะแต้มตรงนี้เขาโคนก้าวร้าวมาเลยนะครับ เมื่อมาโคนก้าวร้าวก็แทงให้โคนกลับไป โคนกลับไปแล้วก็ แทงเบี้ยเข้าไปอีกปูเป็น4เบี้ยเขากินตัดเข้ามากินตัดก็ เอาเม็ด กินฉีกออกไปนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับมันก็นะตาม ตำรับตำรานะอาจารย์ต่างๆที่เคยสอนไว้นะครับ แต่ตรงนี้นะเสียเบี้ยนอกเบี้ยในก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยัง เขาเรียกอะไรก็ยังพอเล่นกันได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถือกับว่าแพ้ชนะกันโดยตรงนะครับแต่นี้เขาฝังสูงเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆนะ เมื่อเขาฝังสูงมา เราจะทำยังไงดี นะ ก็พยายามนะ คิดออกไอเดียนะครับ ถ้าหมากรุกมันเป็น แบบนะแบบแผน pattern รูปร่างรูปทรงที่เราเคยเล่นนะฮะเราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับมันจะอยู่ในหัวเราเลยนะครับแต้มนี้นะผมระเบิดเบี้ยตรงนี้เข้าไปบ้างนะครับนะลองเล่นแต้มนี้ดูบ้างนะครับ เขากินตัดเข้ามาผมก็กินตัดเข้าไปนะ ก็ใช้เบี้ยแทงไหมอ๋อไม่ใช้เบี้ยแทงด้วยนะไม่ใช้เบี้ยแทงเราก็ใช้เบี้ยแทงเม็ดเขาบ้าง <laughs> เขาไม่แทงเม็ดเราเราก็แทงเม็ดเขาเลย นะ แต้มนี้เราก็จะได้ กินเม็ดก่อนนะครับ เนี่ย ก็ยังไม่อยากนะยังไม่อยากกินฉีกเข้าไปกินเม็ดก่อนดีกว่านะครับแต้มนี้ก็เลย เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปนะครับมันจะได้แท่นนะครับเนี่ยเอาคนไปยืนแท่น นะแล้วก็ม้ามีอีกแท่นหนึ่งด้วยนะมีแท่นม้าอีกแท่นหนึ่ง โอ้แต้มนี้เขาใช้ เบี้ยแทงเม็ดเลยนะครับ เตรียมไว้5นาทีคิดมากไม่ได้นะครับก็ อาจจะต้องมีการ เอ็กซ์ไซส์การวัดกันเข้าไปเลยอ่ะ ก็ เมื่อกี้กิน เม็ดเข้ามาแล้วเนาะ เอาเม็ดกิน เบี้ยเข้าไปเขาใช้โคนกินเราก็ใช้โคนกิน เบี้ยความเขา น่าสนใจครับแต้มนี้นะเพื่อนๆนะ เอาโคนกินเบี้ยความจอไงเอากินเข้าไปเลยเขาใช้ม้ากินไหม ใช้ม้าหรือใช้โคนกินแต้มตรงนี้ เรามา วัดกัน ว่าเขาจะทำแต้มไหนนะ อ๋อคุณโยนเกมก็นะฮะ เอาเบี้ยกินตัดเข้ามาแล้วนะครับโอ้โห จ่อม้าเราเอา นะ บอกแล้วนะครับมันก็ต้องวัดนะ กินกันไปคนละตัวนะครับ แต้มนี้ผมดูแล้วนะครับ ก็วัดกันเข้าไปนะครับใส่กันเข้าไปเลย เม็ดกินโคนกวบเข้าไป เอาไม่หนีไม่หนีกินม้าก่อนไหม กินม้าก่อน เฮ้ย กินเบี้ยก่อนนะเบี้ยตัวนี้กลับไม่ได้นะครับ เอา โคนกินเบี้ยเข้าไปอีกกวบเข้าไป ม้าหนีตัวหนึ่งก็ต้องโดนตัวหนึ่งนะ กวบเข้าไป เม็ดเขาหนีไม่ได้ นะ มีจังหวะตาลุกคาดด้วยเอาเขากดเรานะก็กดเรากดเราก็ แต่นี้ก็กินเบี้ยเข้าไปก่อนแล้วครับ นะ กิน จะโดดจะไปเรือไม่ได้ไม่ได้เรือไม่ได้กินเบี้ยเข้าไปก่อนครับกวบเข้าไปอีกแล้ว เขามาจับอะไรไหมมาจับ ตามตำแหน่งตรงนี้นะมีโคนฟรีนะครับลูกคาดนะครับ กิน ลุกเข้าไปเขาต้องใช้เรือกิน อ๋อเขาใช้ขุนอ้าวใช้เรือกินก็ตีลุกเข้าไป ตีลุกเข้าไปเขากินแบบนี้กินเม็ดเอ๊ะแล้วเราจะกินโคนฟรีไหม โคนไม่ฟรีก็กินม้าเข้าไปดีกว่านะเอาเรือสองลำไม่ใช้ เขากิน กินไหมกินไหม กินม้าเข้าไปเราเสียสองเอาเสียสองนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ เอาอะไรไปดีนะ เอาเรือ ไปตีลุกเขาก็หลบต่อเลยครับนะ ตอนแรกจะไปตีลุกนะกลัวเขาจะหลบนะต่อไปเลย เราอาวุธยาวกว่านะครับ นะ ต่อไปเขาก็ไม่ยอมนะไม่ยอมกินด้วย ไม่ยอมกินก็ตีลุกเข้าไปอีก โอ้ขุน หรือคนเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้ก็ เอา แก้ปวดเมื่อยครับดัดหลังไว้ก่อนนะครับเอาไว้เรือไปจับโคนไว้ก่อน โอ้โหโคนเขากินเสริมเข้ามาอีก โอ้โหลุยกับเรา เราก็ ตอนแรกจะกินเบี้ยนะฮะไม่เอาไม่กินแล้ว นี่จะกินขุนดีกว่าเอ้ยไม่ใช่นะ จะตีลูกขุน ขุนออกไม่ได้นะครับตอนนี้นะ โอ้โหบังคับแล้วครับ ยังไงดีนะฮะ ขุนจะไปไหน ต่อคนเอาม้ามาบังแต้มนี้ก็โอ้โห มันจะมาตีลูกคาดเรานะครับแต้มนี้ก็นะฮะ เอาคนลุกเข้าไปก็ ลุกเข้าไปครับจนสวยงามนะครับ อ่ะจบไปแล้วครับ2เกมนะครับ ต่อไป อีกเกมนะครับเป็นเกมสุดท้ายนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ อะไรเจ็คเกอร์หรือจ็อกเกอร์นะครับเนี่ย จ็อกเกอร์นะครับจ็อกเกอร์หรือเจ็คเกอร์นะครับนะ ขออ่านผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ ก็โอ้โห พากไม่ทันแล้วครับเพื่อนๆนะเปิดขึ้นมานะเกม5นาทีก็ต้อง กินกันไปก่อนแล้วนวบตับตุบตับตุบตับเข้าไปนะคุณ เจ็คเกอร์นะจ็อกเกอร์นะครับผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,563 นะครับ ก็ สอเรือต่อเรือนะครับ เอา ตอนนี้ก็เปิดรูปทรงนะฮะปูมา3เบี้ยตรงกลางกระดานนะกินตัดเข้าไปคนต้องกลับ จะเอายังไง แต้มตรงนี้จะเล่นยังไงไม่งั้นเขาก็ฝังสูง จะถอยโคนกลับ นะ หรือจะสวนขึ้นไปเลย สวนขึ้นไปเลยนะฮะเป็นบ่อพางไปเลยครับ ให้เขาแทงมา โอ้เขาไม่แทงครับแต้มนี้เขาไม่แทง เอาไม่แทงก็ กินตัดเข้าไป นะ อะไรกินดี แต้มนี้ก็ดูแล้วน่าจะ กินได้3ตัวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะสักครู่ครับเพื่อนๆครับ ขอแป๊บหนึ่งนะฮะ5นาทีก็ยังพอมีเวลาได้คิดบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าเดินไปกินไปอย่างเดียวนะครับ แต่นี้ก็ดูแล้วเอาเบียร์กินดีกว่านะครับกลัวเข้าไปโอ้โหเขาเปิดนะเขาเปิดหน้าบ้านเราเหมือนกันเอา ก็ต่อกินเข้าไปอีก มาเขามากดอีกโอ้โหตาย โอ้เขาลุยกับเราหน้าดูนะครับกินเข้าไปมั่ง เอาเม็ดกินมานะฮะบังนะทำอาบังหน้าบ้านนี่อาบังหน้าบ้าน โอ้โหแต้มนี้ก็ ยังไม่มีอะไรกันมากมายนะครับต้องหมุนตัวนะครับตอนนี้นะฮะหมุนตัว หาตำแหน่งก่อนนะครับ หาตำแหน่งหาทางนะฮะ เอาเรือออกมา เรือออกมานะฮะกดขุนไว้ ขอหลบนะหลบขุนไป โคนตัวซ้ายมือไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้ก็ พยายามระเบิดด้านซ้ายมือนะ เดี๋ยวแทงริมเอ้าแทงริมไม่ได้นะครับ เขาก็ สกัดนะครับสกัดก็ฝังสูงไปเลย แทงสูงเข้าไปครับแต้มนี้ สูงเข้าไปเลย นะ ยังไงต่อนะ แล้วโคนมันก็ไม่ได้ใช้ก็ต้องหมุนกลับมานะครับแต้มนี้เดี๋ยวต้องหมุนกลับมานะหมุนกลับมานะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ ค่อนข้างจะอึดอัดนะเพราะว่าแบ่งคนละครึ่งนะ อยู่ที่ว่า ตำแหน่งนะ ที่เดินจังหวะใครจะดีกว่ากัน แต่นี้ก็ พยายามจะเอาม้านะฮะม้าไป กลางปีกไปออกไป นะ แต่ ก็ต้อง ดูให้ดีๆนะครับ เล่นไปเล่นมานะเกมเวลา5นาทีนะเหลือ2นาทีกว่าๆนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะ หัวช้าด้วยนะครับ ทีแรกว่าจะไปม้าไม่ไปแล้วครับนะม้าไม่ไปแล้ว เอา เรือมาลองม้าไว้ก่อน แต่นี้เขาพยายามนะเอาโคนขึ้นมา ผมก็แทงเบี้ยสกัดไว้ก่อนนะไม่ให้มา โอ้เขาก็ยันเลยครับไม่ให้มาเหมือนกัน เกมนี้นะไม่ให้มาต่างคนต่างไม่ได้มา ไปหมุนตัวนะ ตัวคนตัวเดียวนะไม่พอนะครับต้องหมุนอีกตัวหนึ่งนะเอามาใช้ด้านขวานะเดี๋ยวหมุนอีกตัวนึงเอาขุนขึ้นไปแล้วก็หมุนคนนะ เขาจับสองนะจับสองเขาเปิดโคน เขาเปิดโคนก็อ้าวแต้มนี้ เขาเปิดโคนฮะเขาจะใช้กินสองเราจังหวะนะฮะเราตีลุกเข้าไปโอ้โห เจอศอกเข้าไปครับแต้มนี้ นะสวยงามนะครับตีลุกเข้าไปกินโคนนะครับ นะแล้วเรือกินโอ้โหได้กินสองอ้าวเขายอมแพ้ไปเลยนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นะฮะ ก็วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เล่นม้าโยงขวาสีดำนะครับจะเล่นแบบไหนนะครับก็พยายามดูแล้วก็ศึกษาไปในตัวนะครับ วันนี้นะช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย